ประตูสู่มหาสารคาม ไหมงามสร้อยดอกหมาก มากทรัพย์น้ำใต้ดิน ถิ่นเกษตรยั่งยืน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีบทบาทหน้าที่และภารกิจตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับประชาชนในพื้นที่อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม โดยจัดการเรียนรู้และกำกับดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวก และแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ ทั้งในด้านวิชาการและเทคโนโลยีที่จำเป็นในการส่งเสริมการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัด รวมทั้งประสานความร่วมมือและแนะนำการจัดการเรียนรู้ของภาคีเครือข่ายในพื้นที่
ภายใต้การบริหารงานโดย นางวิไลวรรณอ่อนละมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรัง มีเขตพื้นที่รับผิดชอบและบริการครอบคลุมทั้งหมด 5 ตำบล 85 หมู่บ้าน มีบุคลากรทั้งหมด 17 คน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน 5 คน พนักงานราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุจำนวน 1 คน พนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 7 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งบรรณารักษ์จำนวน 1 คน
โดยมีภารกิจสำคัญในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบ ได้แก่
1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย โดยได้ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการอ่าน เครือข่ายอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชนการอ่าน ระบบแพลตฟอร์มดิจิทัลให้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การพัฒนาทักษะอาชีพ และการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยได้ดำเนินการฝึกอบรมดังนี้ การฝึกอบรมอาชีพ ทักษะอาชีพ การนำหลักสูตรที่เหมาะกับพื้นฐานท้องถิ่น การเชื่อมโยงการเรียนรู้กับเศรษฐกิจชุมชน 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อให้การศึกษาและการเรียนรู้เข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งงานส่งเสริมการเรียนรู้คุณวุฒิระดับสกลระดับอำเภอกุดรัง จัดให้มีการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษา หรือผู้ที่พ้นวัยการศึกษาในระบบ เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน 3 ระดับประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อีกทั้งจัดให้มีการเทียบผลความรู้และประสบการณ์เพื่อให้ผู้เรียนได้รับคุณวุฒิการศึกษาที่เหมาะสม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรัง ได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการที่หลากหลาย มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและประชาชนเป็นสำคัญ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและประชาชน ได้พัฒนาตนเองตามความต้องการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิต โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เครือข่ายผู้นำชุมชน และเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตจริง ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการคิด วิเคราะห์ เรียนรู้สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม และผลงานเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับ เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สถานศึกษา ครอบครัว และชุมชน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรังมุ่งหวังให้เป็นพื้นที่แห่งโอกาส เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้พัฒนาตนเอง และนำความรู้ไปใช้ยกระดับคุณภาพชีวิต ทั้งในด้านการศึกษาอาชีพและสังคม
นี่คือบทบาท และภารกิจของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม เราพร้อมเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืนต่อไป